ใจเธอก็เหมือนหมูสามชั้น มีแต่มัน ไม่มีเรา หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ แดดล่มลมตกครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น กิ่งไม้ไหวเอ็น โยกไปโยกมา สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สองร้อยบาทครับ อี พี ที่หนึ่งสามครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้รักครับ สองร้อยบาทราคาสบายกระเป๋าครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ สองร้อยบาทครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สองครับเป็นพระมเหสวนครับ หล่อโบราณเก่าครับ พระมเหสวนเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานเป็นยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ อุดกิ่งดังกังวานเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักด้านหลังจานยันครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณเก่าครับ อยู่ในกระเช้าครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้ครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานจอปลอครับ เนื้อสวยๆเลยครับ พระกิ่งจอปลอครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณครับ พระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ ด้านหลังเป็นยันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ แห้งๆมันๆเลยครับ สมเด็จปกโพครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นชุดพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อโลหะครับจานหน้าจานด้านหน้าจานด้านหลังครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับมีสามองค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดครับหลังยันยุ่งครับ องค์ที่สามครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นพระกิ่งก้นหอยหลวงพ่อจาดครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เปียกทองคำครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ เปียกทองคำครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเปียกทองคำครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ สวยอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ สองร้อยบาทครับก็เสียวได้ครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ น่าจะเป็นสายเหนือครับ พระมหาเสน่ห์ครับ เมตตามหานิยมครับ หญิงรักหญิงหลงครับ ชายเห็นชายงงครับ ร่ำให้ควรหาครับ ร้องไห้มาหาหนูครับ ขอจูจุ๊บสักทีครับ น่าจะเป็นล็อกเก็ตครูครูบากฤษณะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูงครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระยอดธงเนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังยันครับ สวยๆเลยครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ วัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระขุนแผนครับ มีเส้นเกศาเลยครับ ด้านหลังฝังตะกรุดสามดอกครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ เมตตามหานิยมครับอย่างแรงครับ สวยๆเลยครับ เมตตาค้าขายคงกระพันชาตรีครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ เมตตามหาอุดครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ หลบทันครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเปียกทองคำครับ หล่อหล่อล่ำล่ำ handsome เลยครับ หล่อ perfect เลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังครับ หลังรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับ แต่เธอมีหลายใจครับ สวยๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่สามสิบสามครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ องค์นี้สวยครับ หล่อหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อสวยๆแก่งๆมันๆเลยครับ หนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นหล่อโบราณ หลวงพ่อทบครับ น่าจะเป็นพิมพ์หัวไม้ขีดครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เมืองแห่งมะขามหวานครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อออกสีดำครับ สีดำเทาๆครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเปียกทองคำครับหรือจะเป็นเนื้อทองคำครับ มีคราบน้ำทองเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ สองร้อยบาทครับก็เอื้อมถึงครับ องค์ที่สองครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จวัดระฆังครับ รายการที่สี่สิบหกครับเป็นพระปางลีลาเม็ดขนุนครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าครับ นางพญาลงรักเก่าครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ ตัวอุครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับเป็น กะลาแกะครับด้านหลังจานยันครับ กะลาตาเดียวแกะเป็นรูปราหู เป็นรูปพระปิดตาครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับเป็นพระปิดตาครับ ใต้ฐานฝังกิ่งครับ กิ่งดังกังวานเลยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆราคาเบาๆยามเย็นๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ขอบคุณครับ